สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เมื่อวานนะคะ เราทำขนมปังบันคีโตไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำบันครีมชีสเนยกระเทียมสูตรคีโตกันค่ะทุกคน ก็ตอนแรกว่าจะไลฟ์นะคะ ไลฟ์ทำใน TikTok นะคะทุกคน แต่พอดีว่าดูหลายขั้นตอนเหลือเกินก็เลยเอาเป็นอัดเป็นคลิปให้เพื่อนๆมาเพื่อนๆได้ชมกันดีกว่านะคะ ตอนเริ่มแรกเราก็จะเตรียมทำเนยกระเทียมสูตรคีโตก่อนนะคะ ทุกคนเริ่มแรกเราก็เอาเนยไปละลายนะคะหลังจากที่เนยอันนี้เป็นเนยเค็มนะคะ หลังจากที่เนยละลายแล้วก็เย็นแล้วก็เราก็มาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ ก็จะ เอานมข้นหวานคีโตนะคะ ลงไปผสมนะคะ กับเนยที่ละลายแล้วนะคะ วันนี้จะใช้ตะกร้อมือนะคะ ทุกคนเพื่อที่อยากได้ตัวเนยกระเทียมที่เหลว เพื่อที่จะเอาเวลาเอาขนมปังลงไปจุ่มเนี่ย เนยจะแทรกเข้าไปในทุกอนูของเนื้อขนมปังได้นะคะ หลังจากที่ใส่นมข้นหวานไปแล้วนะคะ ทุกคนก็ตามด้วยไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ใช้3ฟองค่ะวันนี้เราทำขนมปังครีมชีสเนยกระเทียม30ก้อนนะคะ วันนี้ หลังจากใส่ไข่เข้าไปก็คน ให้เข้ากันนะคะ จนคนให้ไข่เข้ากับเนยกับนมข้นหวานที่ใส่ไปก่อนหน้านี้นะคะ เนื้อ batter ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะข้นขึ้นมาหน่อย คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่ไข่เข้ากันดีกับเนยแล้วก็นมข้นหวานแล้ว เราก็จะตามด้วย กระเทียมค่ะทุกคน ที่ร้านเราจะใช้กระเทียมสดนะคะ ไม่ได้ใช้ผงกระเทียม กระเทียมสดเอาไปปั่น เอาไปบดนะคะ บดให้เป็นชิ้นเล็กๆให้ละเอียดนะคะทุกคน กระเทียมนี่ก็ ถ้าใครชอบกระเทียมนี่ก็ใส่เพิ่ม จากสูตรนิดนึงก็ได้นะคะ นี่ค่ะเนื้อกระเทียมที่เราบดเราจะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ใส่กระเทียมเข้าไปนะคะ แล้วก็ กระเทียมวันนี้ใช้200กรัมค่ะ ใส่กระเทียมเข้าไป หลังจากใส่กระเทียมเสร็จแล้วก็ ใช้ตะกร้อมือตีผสม กระเทียมให้เข้ากับเนย ให้เข้ากันดีก่อนนะคะทุกคน ผสมให้เข้ากันดี เนื้อเนยกระเทียมก็จะประมาณนี้ค่ะ จะไม่ได้ข้นมากนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ข้นๆก็อาจจะใช้เครื่องตีมือ ใช้ hand mixer ก็ได้นะคะทุกคน เครื่องตีมือช่วยเข้าไปก็ได้ ก็จะสะดวกขึ้นมาแล้วก็ตัวเนื้อเนยกระเทียมเราจะข้นขึ้นมาอีกนิดนึง อย่างที่บอกไปตอนแรกอะค่ะว่าอยากได้เนื้อเหลวๆเพื่อให้เวลาจุ่มขนมปังลงไปจะได้แบบซึมเข้าไปสู่เข้าเนื้อขนมปังได้ดี เสร็จแล้วอันนี้เป็นใบพาสลีย์นะคะทุกคนเป็นใบพาสลีย์อบแห้ง แต่ถ้าใครมีใบพาสลีย์อบใบพาสลีย์สดก็จะยิ่งดีค่ะ ก็จะสีเขียวก็จะสดใสมากกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นใบพาสลีย์อบแห้งค่ะ วันนี้ใช้4ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าชอบให้มันไปเกาะตามขนมปังทุกที่ค่ะ ชอบเยอะๆค่ะ ไม่ชอบน้อยๆ ถ้าใครชอบไม่ชอบก็อาจจะไม่ต้องใส่หรือว่าใส่นิดนึงก็ได้นะคะ ขั้นตอนนี้ ถ้าแบบมีแบบสดก็ เอามาสับๆๆแล้วก็ใส่ลงไปก็จะได้ สีเขียวสดใส น่าทานขึ้นไปยิ่งขึ้นไปอีกนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราได้เนยแล้วเนาะเราก็พักเนยกระเทียมไว้เนาะทุกคนแล้วก็เราก็จะไปตีครีมชีสอันนี้เป็นครีมชีสที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะเตรียมไว้อันดับแรกเลยเพราะว่าวันนี้เราใช้ครีมชีสเยอะมากนะคะกิโลกว่าๆเลยทุกคน เราก็เลยต้องทำเตรียมเขาก่อนเพื่อนเลยเพื่อให้เขานิ่ม นิ่มนะคะ ก็ เราก็จะตีครีมชีสค่ะทุกคนตีครีมชีสอย่างเดียวก่อนนะคะให้เขาขึ้นฟูค่ะ พอครีมชีสขึ้นฟูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยตามไปด้วยสารให้ความหวานนะคะเป็นสารให้วันนี้ใช้สารให้ความหวานหล่อฮังก๊วยนะคะทุกคนเอาไปบดให้ละเอียดก่อนนะคะจะได้เข้ากันเขาจะได้เข้ากันได้ดีกับครีมชีสนะคะจะได้ไม่เป็นเม็ด อันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่ ตี ครีมชีสอันนี้หลังจากตีครีมชีสกับน้ำตาลเข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยวิปครีมนะคะเป็น dairy เป็นวิปครีม dairy นะคะทุกคนวิปครีม dairy ตีผสมเข้าไปค่อยๆทยอยเทนะคะ เทเข้าไปเนื้อเขาก็เริ่มเนียนละเอียดเริ่มเงาแล้วค่ะทุกคน แล้วก็พอครีมชีส ได้ที่แล้วนะคะ ตีไม่ต้องนานนะคะไม่ต้องให้ตีแบบนานนะคะตีเอาแค่แบบว่าให้เข้ากันดีเพราะว่าถ้าตีนานเกินไปมันจะข้นแล้วมันเวลาเราไปบีบใส่ขนมปังมันจะบีบยากอันนี้ก็ได้ที่แล้วค่ะ เป็นครีมชีสของเราเนื้อจะเงาเลยค่ะทุกคนวันนี้ครีมชีสเนื้อดีมาก ครีมชีสเราได้ที่แล้วนะคะทุกคนเราก็จะเอาครีมชีสที่ได้เนี่ยค่ะไป ใส่ถุงบีบไว้รอนะคะทุกคนวันนี้ทำ30ลูกก็ใส่ไว้ ใส่ได้3ถุงเลยนะคะทุกคนวันนี้เตรียมครีมชีสไว้ เอาไว้ในถุงบีบแล้วก็พักไว้ก่อนเสร็จแล้วก็มา ต่อกันเลยค่ะทุกคนบอกแล้วว่าหลายขั้นตอนมาก ก็มา จัดเรียงแพคเกจจิ้งถาดใส่ขนมปังนะคะทุกคนวันนี้เราทำ30ลูก2ถาดก็ตกถาดละ15ถาดนะคะถาดละ15ชิ้นนะคะทุกคน ก็ตามนี้เลยค่ะเรียงเสร็จแล้วนะคะทุกคน หลังจากเรียงถาดกระดาษเสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะมาทำการหั่นขนมผ่าขนมปังกันค่ะทุกคนผ่าขนมปังบันที่เราทำไว้เมื่อวานนี้นะคะ ก่อนที่จะ ผ่าขนมปังเราก็ต้องคลีนอุปกรณ์เรานิดนึงนะคะเพื่อความสบายใจเพื่อความสะอาดปลอดภัยนะคะ ก็ของเราจะของขนมปังครีมชีสเนยกระเทียมที่ร้านเราจะหั่นเป็น6แฉกนะคะทุกคน6แฉกกำลังดีบางแล้วแต่คนนะคะบางคนก็อาจจะแค่4แฉกบางคนก็8แฉกเลยแต่ว่าของเรา6แฉกพอเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ไม่ต้องหั่นให้ขาดนะคะ หั่นให้ได้ประมาณเหมือนในคลิปอะค่ะทุกคน จะประมาณนี้อะค่ะ ทุกคนคะรอบนี้นะคะขนมปังรอบนี้นี่ยีสต์เขาทำงานได้ดีมากเลยค่ะขนมปังบันของเราขึ้นฟูดีมากลูกใหญ่มากทุกคนแต่ละรอบของขนมปังก็คือจะไม่เท่ากันนะคะขึ้นอยู่กับการทำงานของยีสต์แล้วก็ขึ้นอยู่กับอากาศนะคะแต่รอบนี้ขอบอกว่าบันคีโตของเรา ดีงามมากเลยทุกคนก็ทำจนครบนะคะทำจนครบ30ลูกนะคะทุกคน หลังจากที่เราผ่าขนมปังจนครบทั้ง30ชิ้นแล้วนะคะก็มาขั้นตอนต่อไปค่ะทุกคนเป็นขั้นตอนการ บีบไส้ครีมชีสที่เราทำเตรียมไว้เมื่อก่อนหน้านั้นนะคะใส่ขนมปังนะคะให้ครบทั้ง6แฉกเลยค่ะ ครบ6แฉกแล้วก็เติมตรงกลางเข้าไปนะคะ ได้ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน นี่ขนาดยังไม่อบน่าทานมากเลยค่ะอีกสักลูกหนึ่งให้ดู ว่าเราใส่แบบไหนนะคะครีมชีสของเราใส่ทุกแฉกนะคะแล้วก็มีฟิลให้ตรงกลางอีกนะคะทุกคน ครีมชีสจุกๆทุกชิ้นทุกคำ หลังจากที่เรา ใส่ครีมชีสครบทั้ง30ลูกก็ขั้นตอนต่อไปค่ะทุกคนขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนการจุ่ม ขนมปังเข้าไปในเนยกระเทียมที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านั้นบอกแล้วว่าหลายขั้นตอนมาก อัดเป็นคลิปแล้วก็มาตัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันดีกว่าเพราะถ้าไลฟ์นี่คือแบบนานมากอะ่ะ วันนี้คือครึ่งวันเช้าคือให้กับรายการนี้รายการเดียวเลยทุกคน ทำไปจนครบนะคะ จุ่มให้ครบ จุ่มเนยกระเทียมของเราให้ครบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซูมให้ดูใกล้ๆนะคะทุกคน ว่าเราใส่เนยกระเทียมจุกๆแค่ไหน ที่เราต้องใส่ถาดแบบนี้เพราะว่าเราให้เนยกระเทียมเยอะจริงๆทุกคน อันนี้หลังจากที่ครบทั้ง 30 ลูกเนยกระเทียมเหลือเราไม่เก็บไว้นะคะ ทุกคนเราก็ใส่ดูว่าชิ้นไหนดูเนยกระเทียมดูน้อยไปเราก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็เอาไปเข้าอบค่ะ อันนี้อบออกมาแล้วนะคะ ทุกคน อบออกมาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ อันนี้อยู่ที่ฟิลเตอร์ ตัวจริงจะเข้มกว่านี้นะคะ ทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะ รอเย็นแล้วก็เตรียมแพ็คส่งแล้วก็แพ็ค